After flirt bomb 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 อ่ะฮะ Please keep your attention. Pum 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 Flirt bomb love bomb ไม่ให้ไปไหน
แล้ววันนี้ Kazz Magazine อยู่กับคาร่า
สวัสดีค่ะปายาคาร่าค่ะ สวัสดีค่ะ ฟอนคาร่าค่ะ
สวัสดีค่ะป๊อปเปอร์คาร่าค่ะ
สวัสดีค่ะชัญญาคาร่าค่ะ
สวัสดีค่ะนิกกี้คาร่าค่ะ
เสียงเข้มเสียง
วันนี้มีภารกิจเนาะ
ใช่แล้ว
วันนี้เรามากับซิงเกิลใหม่ด้วยชื่อซิงเกิลเพลงนี้ชื่อว่าอะไรคะ
After Flirt ค่ะ
ค่ะซิงเกิลนี้นะคะก็เหมือนเป็นเขาเรียกอะไร เป็นการพลิกพลิก character แล้วกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะมีความเป็น princess แต่ว่าซิงเกิลนี้นะคะ เราจะมีความเป็น queen ขึ้นมาค่ะ ก็คือเพลงนี้เนี่ยมันก็ชื่อว่าเพลง After Flirt ใช่ไหมคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยสามเพลง เราจะเป็น feel แบบเอ้ยคลั่งรักจังตกหลุมรัก แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย
เขา
ใช่แต่
จีบเขาแบบ
เราจีบ
ปล่อย bomb ไปเลย
ไป bomb ครั้งนี้เราจะเป็นขอขอเป็นคนแบบคุมเกมดำเนินเกม
เป็น lead เป็น lead
เป็นแบบว่า
ไม่ต้องรอให้เขาเริ่มก่อนแล้วเพราะอย่างมิราโคเราต้องรอให้เขาเริ่มก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เราแบบเริ่มเองเลย
ใช่แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบว่าหลังจากที่เราแบบจีบเขาได้แหละหลังจากนี้เธอจะเป็นของเราแหละที่ต่อไปนี้เราจะเป็นคนคุมแล้วอย่างงี้
ใจไม่ได้แล้ว
ฉันไม่มีสิทธิ์
ถูกเธอไม่มีสิทธิ์แล้ว
ค่ะ
อุ้ย
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
อะไรเอ่ย
คือเปลี่ยนตั้งแต่แบบสไตล์เพลงเนาะ
สไตล์เพลงใช่
คือเรียกได้ว่าฉีกทุกกฎของการเป็นคาร่า <laughs> คือเราอยากได้อะไรที่มันแบบใหม่ ๆ บ้างค่ะก็เลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยแหละน่าจะเป็นอีกแนวหนึ่งที่คาร่ายังไม่เคยทำเลย
ใช่
แล้วคิดว่าแฟนๆก็น่าจะแบบ Amazing ตื่นเต้นมากๆเลยกับสิ่งนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนเพลงก็จะมีความแบบว่าดุดันขึ้น
เออดูโตขึ้น
ใช่
มีความ dark ขึ้นด้วย
ใช่ใช่แล้วเหมือนพอ
queen เนาะ
ใช่ค่ะแล้วเหมือนพอพอเพลงแบบเข้มขึ้นท่าเต้นก็เลยดุขึ้นด้วย
ใช่
และอย่างที่บอกมันเป็นแบบมิติใหม่กลายมาเป็น queen คาร่า
ใช่
เป็นไงบ้างคะ queen queen ทั้งหลาย <laughs> พอเรามีกลับมาเป็น queen
เป็น queen แล้ว
ได้เลื่อนขั้น
พอมาในยุคแบบเป็น queen ขึ้นเรารู้สึกยังไงบ้างเออ
รู้สึกต้องแบบสุขุมขึ้น
แต่ก็ไม่นะ
แต่ก็ไม่ ไม่หมายถึงว่าหนูรู้สึกว่าสไตล์การ perform หรือว่า inner เวลาเรา perform มัน feeling มันเปลี่ยนไปเยอะมาก มันไม่ได้เกิดกับแค่เพลงนี้เพลงเดียวค่ะ หมายถึงว่าถึงแม้ว่าเราจะโชว์เพลงอื่นอะ feeling เราจะดู fierce ขึ้นด้วย
อืม
ในทั้งหมดแบบของ stage การแสดงนั้นๆนะคะ
เออมันมีความยากไหมพอเราแบบอุ๊ยลุคโตขึ้น
ส่วนตัวสำหรับหนูไม่ยากเพราะหนูชอบแล้วก็อยากลอง แต่ว่าคนอื่นไม่แน่ใจ <laughs> น่าจะไม่ยากเนาะมันแบบ
เป็นไงคะ
ไม่ยาก
ยาก
ในส่วนของท่าเต้นนั้น <laughs> ก็แอบแบบแปลกใหม่อยู่เหมือนกันเพราะไม่เคยเต้นสไตล์นี้มาก่อนเลย
เหนื่อยมากกว่าแต่ไม่ยาก
แต่ว่าเป็นเพลงที่เต้นแล้วแบบมันอะแบบ perform แล้วมันสนุก
ใช่ใช่
ใช่
รู้สึกว่าเป็น Queen Style น่าน่าค้นหา
อ่า
เพราะว่าเรามีแว่นจะไปค้นหา
แว่นขยาย
<laughs> แว่นขยาย
เป็นอันนี้กล้องส่องทางไกล
ใช่ใช่
เป็น queen ที่อายุยี่สิบหก
เราประกาศเลยเหรอ
แต่ไม่ใช่ประกาศเหมือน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 รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นด้วยกับแบบว่ากับเหมือนเหมือนมันเหมาะกับคอนเซ็ปต์พอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็น queen ที่เป็นตัวเองที่รู้สึกโตมากขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วกันค่ะ
อาจจะเป็น queen ที่ทุกคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้กลัวขนาดนั้นแบบไม่ได้น่าน่าจะเป็น queen ที่ มันมีมนุษยสัมพันธ์ที่แบบว่า ดีป่ะ
เป็น queen extrovert ค่ะ
เฮ้ยก็ไม่ขนาดนั้นเออ
มาละ
เป็น queen ที่คุยกับสัตว์
เออเป็น feel นั้น
อ่าพี่เบลลี่
เป็น queen ที่เหมือนจะน่ากลัว แต่ที่จริงเราไม่น่ากลัวนะ ไม่ไม่ถ้ารู้ลุคภายนอกหนูแบบ ถ้าเจอคนที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้มาคุยด้วยหรือว่าแบบเขาไม่เห็น reaction หนูหนูก็อาจจะดูน่ากลัว แต่ที่จริงหนูก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอกมั้ง หนูว่าตัวของเพลงแล้วก็ QRRA เลยแบบความเป็น
อืม
QRRA ทั้งหมดไอความเป็น QRRA คืออย่างสามซิงเกิลแรกที่ออกไปมันก็มีความเป็น QRRA แต่ว่าอันนี้มันก็ไม่ได้ฉีกจากคำว่าตอนที่เรา define ตอนแรกว่า QRRA เป็นยังไงขนาดนั้น แต่ว่าอันนี้มันก็คือ QRRA อีกตัวตนหนึ่งที่
อืม
คิดว่าทุกคนอาจจะชอบเหมือนกัน หรือว่าบางคนแบบเออไม่ค่อยแบบว่าถูกใจ QRRA แบบสามซิงเกิลแบบยังไม่ขนาดนั้น แต่ว่าอันนี้อาจจะแบบถูกใจมากกว่าด้วย ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนแบบ สนใจ แม้แบบทั้งตัวเพลงแล้วก็ตัวพวกเราเองด้วย
อืม เฮ้ยสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเนื้อหาในเพลงก็น่าสนใจเหมือนกันเหมือนที่พี่ป๊อปพูดว่าแบบเออจริงๆแล้วแบบผู้หญิงเราก็ไม่ได้แบบรอเขาแบบมาจีบอย่างเดียวหรือแบบเข้าหาหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถแบบว่าถ้าเออมีตัวเลือกเออมีมีตัวเลือกได้หรือว่าเราสามารถที่จะแบบว่าเป็นฝ่ายที่แบบว่าเข้าไปเข้าหาได้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเออเนื้อหาเพลงก็น่าสนใจแล้วก็เอออยากให้ทุกคนแบบเข้าเข้าถึงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ
ถ้าเต้นเพลงนี้คือโหดมากตั้งแต่แบบเรามีมาเลยคือมันไม่ได้เต้นยากขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นการเต้นที่ไม่หยุดเลย <laughs> ไม่มีการให้หายใจแม้แต่วิเดียวถึงคุณครูจะบอกว่าหยุดแต่ก็ไม่หยุดนะคะ ทุกเก็บตั้งแต่แบบ beat แรกเลยค่ะ
beat ด้วยค่ะ
เก็บ beat ด้วย ก็รู้สึกว่าเอออันนี้มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ท้าทายมากๆสำหรับพวกเรา QRRA อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็จริงๆที่เราโชว์ไปแบบครึ่งเพลงใช่ไหมนี่ยังรู้สึกว่าแบบเอ่ออีกครึ่งเพลงที่เหลือ
อืม
คือยังมีอะไรให้ดูอีกเยอะมากๆเลย
ใช่ ลูกเล่นเยอะมากเพลงนี้
เลยเป็นเพลงที่แบบว่าอยากโชว์มาก
อืมค่ะ
ค่ะหลังจากนี้ QRRA เราก็จะมีปล่อยคอนเทนต์ใน YouTube ถี่ขึ้นเรื่อยๆ
อืมใช่ค่ะ
เยอะๆเลย เพราะว่าเออเราก็รู้ว่าแฟนๆ ก็คงแบบอยากดูพวกเราอยากติดตามพวกเราอยากเห็นหน้าพวกเราบ่อยๆ
อืม
ค่ะ ก็ที่สำคัญก็นั่นแหละค่ะใน YouTube ที่สำคัญก็ที่สำคัญเลยวะ
<laughs>
challenge TikTok ค่ะ ก็แบบไปดูพวกเราใน TikTok ได้ก็คงแบบว่าเล่นกันบ่อยๆ
อืม
เยอะขึ้น
แต่จะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกเยอะแน่นอนให้แฟนๆค่ะ
ช่วงคริสต์มาสอาจจะมีคอนเทนต์อะไรหรือเปล่า
ใช่
แอบ spoil นิดหน่อยอะเนี่ย
จริงๆ YouTube เราก็เคยมีปล่อยแบบเป็นก่อนเป็น dance performance มี performance ไปใช่ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
ก็คือไม่หมดนั่นเองยังมีอีก
ยังไม่หมดช่วงคริสต์มาสอาจจะแบบมี
อ่า
อ่า
อะไรไม่รู้
แฟนๆคือตั้งตารอแล้วเอ้ยมีอะไรนะ
ใช่ ต้องรอติดตามเอา
ใช่ค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือแบบคาร่าอยากไป
ใช่
perform ให้แฟนๆได้ดูบ่อยๆมากๆไงก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนในแบบว่างานโชว์ต่างๆ
ตามอีเวนต์
ใช่บ่อย
ค่ะเราเจอกันที่งาน
ค่ะก็ขอฝากเพลงซิงเกิลที่ สี่ ของพวกเรา QRRA นะคะ เพลง After Flirt นะคะ ก็เป็นเพลงแนว Fierce Fierce เพลงหูระเบิดอย่างนี้ ถ้าใครแบบต้องการความ hype ก็ฟังเพลงนี้ได้เลยหรือว่าแบบอยากจีบใครรู้สึกตอนนี้แบบเป็นอารมณ์แบบมีความรักนิดนึง
ๆอยากเสริมสร้างความมั่นใจในการจีบ
ใช่ ก็ฟังเพลงนี้ได้นะคะ
เออ
ก็ฝากพวกเรา QRRA ด้วยแล้วก็ช่องทางการติดตามก็มีทุกโซเชียลมีเดียเลยนะคะ พิมพ์ว่า QRRA นะคะค่ะแล้วก็ตอนนี้ เอ็ม วี ก็ออกแล้วนะคะ ก็สามารถไปฟังกันได้ใน YouTube ของ QRRA นะคะ search ว่า After Flirt QRRA ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถรับฟังได้ทุก streaming platform ออนไลน์แล้วนะคะ ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนจากกันไปเดี๋ยวลองท่อนฮุกให้แฟนๆฟังหน่อยค่ะ
ได้ After Flirt
Bomb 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 อ่ะฮะ Please keep your attention. Pum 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 Flirt bomb love bomb ไม่ให้ไปไหน เธอต้องรับมือให้ไว ลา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 พาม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 เปลี่ยนใจไม่ทันแล้วนะจะไม่มีสิทธิ์
Yeah.
และนี่คือคาร่าค่ะ